เด็กๆ วันนี้เรามาพบกันเป็นวันที่ 2 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้มาดูซิภาษาอังกฤษคุณครูให้ทำอะไรนะ จงแปลเป็นไทย นักเรียนดูนะคะ นักเรียนคุณครูมีภาษาอังกฤษให้ใช่ไหมคะ หนูก็เขียนภาษาไทยแปลเป็นไทยให้คุณครูนะคะ ข้อ 1 C O T cot cot แปลว่าอะไรลูก เปลนะคะ เปล หนูเขียนเปลลงไปให้ครูนะคะ ต่อไปคำที่สอง เราก็มาสะกดซิมีตัวอะไร D O T dot dot แปลว่า จุด ถูกต้องค่ะ หนูเขียนคำว่าจุดลงไปนะคะ จออูดอ จุดนะคะ คำที่สาม T O T tot เด็กเล็กนะคะ เด็กเล็ก หนูเขียนลงไปว่าเด็กเล็กนะคะ คำที่สี่ H O T hot hot แปลว่า ร้อน ถูกต้องค่ะ เขียนคำว่าร้อนนะคะ คำที่ห้า P O T pot pot แปลว่าหม้อนะคะ หม้อ คำที่หก H A T hat hat แปลว่า หมวกนะคะ หมวกนะคะ คำที่เจ็ด R A T rat หนู ถูกต้องค่ะ หนูก็เขียนคำว่าหนูลงไปนะคะ คำที่แปด B A T bat ค้างคาวนะคะ ค้างคาว คำที่เก้า M A T mat mat แปลว่า เสื่อ ใช่ค่ะ เขียนคำว่าเสื่อลงไปนะลูกนะ คำที่ 10 ข้อสุดท้าย F A T fat แปลว่า อ้วน อ้วนนะคะ เขียนคำว่าอ้วนลงไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะ ทำแบบฝึกหัดส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย